ทำอย่างไรครับถึงมีการแจ้งเตือนแบบนี้บนมือถือ Samsung นะครับ เดี๋ยวนี้เราไปชมการตั้งค่ากันเลยนะครับ บอกก่อนนะครับว่าบางรุ่นทำได้บางรุ่นทำไม่ได้นะครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าการตั้งค่าให้มันมีแสงวิ่งรอบๆขอบของโทรศัพท์เรานั้นทำยังไงนะครับ อันนี้ผมเป็นของโทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับ รุ่นที่ผมนำมาทดสอบให้ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Samsung Galaxy S23 FE บอกก่อนล่วงหน้านะครับว่าทำไม่ได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่นไหนที่ทำได้ก็จะมีการตั้งค่าที่ผมจะแสดงให้ดูเท่านั้นนะครับผมโอเคเรากดไปที่ Setting นะครับคือการตั้งค่านะครับ กดไปปุ๊บเราไปเลือกตรงนี้ครับ การแจ้งเตือนนะเห็นไหมครับ การแจ้งเตือนมันจะกดไปมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับปุ๊บกดเข้าไปนะครับ การแจ้งเตือนแล้วเราก็ไปเลือกตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องไหนมีนะครับ มันจะขึ้นว่ารูปแบบ pop up การแจ้งเตือนเรากดเข้าไปครับปึ้มนี่ครับ มันจะมีรูปแบบการแจ้งเตือนไหมครับ อันที่2ครับเพื่อนๆ ถ้ามันมีสามารถทำเป็นไฟวิ่งรอบๆเครื่องได้ มันจะมีตัวนี้ครับ รูปแบบ Edge Lighting เรากดเข้าไปครับ นี่รูปแบบ Lighting มันจะมีตัวอย่างขึ้นมาดูเห็นไหมครับ สบายดีไหมเนี่ยผมเลือกแบบนี้ผมเลือกอันแรกเลยนะครับ เป็นแบบพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเลือกมีหลายแบบเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่มีแบบนี้ด้วยมีแบบมีวงๆเหมือนกับตรง Dynamic Island ด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบนี้นะครับเป็นจุดๆนะครับ มีหลายแบบเพื่อนๆเราไปเลือกนะครับ เราเลือกสีได้ครับพอดีผมเลือกเป็นสีเขียว เลือกเป็นสีแดงก็ได้นี่เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกสีได้เลยนะครับ หรือให้มันทำอัตโนมัติก็ได้ ก็คือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ขั้นสูงก็คือว่าเราปรับได้นะครับ ว่าสีเนี่ยจะให้มันเป็นแบบไหนกว้างแค่ไหนนะครับ นี่กว้างมากเลยครับ เห็นไหมหรือจะเล็กๆก็พอนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเราไปเล่นดูได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเรียบร้อยปุ๊บเพียงเท่านี้ครับ หน้าจอเวลามีการแจ้งเตือนมา มันก็จะมีแสงวิ่งรอบๆตรงเหมือนกันนะครับ นี่แต่ต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะ แสดงแม้เมื่อหน้าจอปิดอยู่เนี่ยก็คือล็อกอยู่นะครับก็ให้มันแสดงด้วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถามว่ากินแบตไหมถ้าเซตตามที่ผมบอกแค่นี้นะครับ ไม่กินแบตนะครับ ไม่กินแบตเตอรี่แน่นอนนะครับ นอกจากว่ามือถือเพื่อนๆจะมีการแจ้งเตือนทุกๆ1นาทีเลยนะครับ <laughs> ตรงนั้นอาจจะกินแบตนิดนึงนะครับแค่นี้นะครับ ใครที่ใช้มือถือ Samsung นะครับ แล้วสามารถทำแบบนี้ได้ก็จะมีการตั้งค่าที่ผมแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ เวลามีแจ้งเตือนมามันจะมีแบบความสวยงามนิดนึงนะครับ โอเค คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ